สวัสดีครับ บลูบอลเด็ดมาแล้วครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮะ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ครับ ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับ เปิดสนามฮิลดิกคินสันสเตเดียมรับการมาเยือนไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ เวลาคิกออฟของคู่นี้ ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทยฮะ ราคาบอลเอเวอร์ตันเจ้าบ้านต่อ ศูนย์จุดสองห้า ลบห้า พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by เจ เค อีเลฟเว่น ครับ ต้องบอกว่าทีมเยือนสเปอร์กำลังเผชิญหน้ากับปัญหาเดิมๆ นั่นคืออาการบาดเจ็บของนักเตะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ลุกลามมาตั้งแต่ยุคของกุนซืออังเก้บอสเตโคกู ทว่าพวกเขาก็ยังประคองทรงและรั้งอันดับต้นๆของตารางได้แบบไม่น่าเกลียด ด้านฟอร์มการเล่นก็จัดว่าไม่ธรรมดาครับ ด้วยการคว้าชัย สี่ จาก แปด เกมลีกหลังสุดเสมอ สอง แพ้ สอง สอดคล้องกับเจ้าบ้านเอเวอร์ตันที่ฟอร์มยังคงลุ่มๆดอนๆ และกำชัยเพียงหนเดียวตลอด ห้า หนท้ายในลีก เสมอ สอง แพ้ สอง และโดนถลุงแนวรับยับเยินรวมๆ ห้า ตุง ครั้นจะฝากความหวังให้พังสกอร์เก็บชัยก็น่าจะต้องลุ้นกันตัวโก่งสุดๆครับ คู่นี้แนะนำอยู่รองสเปอร์ลุ้น สอง มุม คุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับ ทีเด็ดบอลรองสเปอร์ราคา ศูนย์จุดสองห้า ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ สเปอร์บุกชนะเอเวอร์ตัน สอง ประตูต่อ หนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปด เต็ม สิบ กำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า วางสกอร์สูงครับ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ และฝากกดติดตามบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บลูบอลเด็ดด้วยครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ โชคดีแล้วกัน